ทุเรียนสู้ชีวิตครับ วันนี้จะมา จะรีวิวให้ดูนะครับ สักต้นหนึ่ง ทุเรียน ที่สั่งมา จาก Facebook ต้นละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็นี่ครับรอยร่องรอย ครับตรงยอดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็ หักนะครับ ยอดหักตัวนี้ยอดตัวนี้ขึ้นมาละ ขึ้นมาแทนน่าจะเป็น กิ่งหลักต่อไปนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกยอดมาได้สักระยะหนึ่งละนะครับ ใบอ่อนก็เริ่ม เริ่มเริ่มกลางละนะครับนี่ครับ นี่ครับรอยหัก ตรงนี้กิ่งนี้ก็หักนะครับ กิ่งนี้ก็หักเขาก็ซ่อมตัวเองนะครับเนี่ยครับ เขาก็ซ่อมแซมตัวเอง แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงต้องตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้หน่อยนึงค่อยตัดก็ได้ครับ นี่ครับ เริ่มแตกมาละนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิ่งหลักขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทำอะไรบ้าง ระดับนี้แล้วก็ ถ้ามาระดับนี้ผมยังไม่ได้ให้ปุ๋ยสักครั้งเลยนะครับ แค่ให้น้ำอย่างเดียวเลย นะครับ ยังไม่ให้นะครับ กะว่าให้ใบ เขาแก่เต็มที่ก่อนค่อยจะให้ นะครับ อาจจะเป็น อ่าสิบสองสามสามหรือว่ายี่ห้ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งว่าผมจะมีปุ๋ยอันไหนนะครับ หาซื้ออันไหนได้นะ ใส่นิดนึงก็ดี แล้วก็ขี้ควายนะครับ เอาขี้ควายมาใส่เดี๋ยวว่าจะเอาขี้ควายมาโรยรอบๆรอบๆโคนต้นนะครับ เดี๋ยวให้ใบเขาแก่ก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไร นะครับ นอกจากมีอย่างหนึ่งที่ใส่ก็คือตั้งแต่ตอนปลูกก็คือ อ่าไม่ใช่ตอนปลูก หลังปลูกประมาณไม่กี่วันแล้วครับ ก็คืออ่าอิมิดานะครับ กันแมลงให้ทาง ทางดินนะครับโรย นะครับโรยบริเวณอ่า ตรงนี้นะครับ ในถุงนี่แหละนะครับ ผมไม่ได้เอาถุงออกนะครับ อันนี้ปลูกทั้งถุงเลย แต่ตัด ตัดก้นถุงออกนะครับ จะประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้เริ่มสวยละ อ่าอันนี้ไม่ได้มุงสแลน ไม่ได้กางสแลน ไม่ได้ทำร่มทำอะไรให้เลยนะครับ เป็นดินก้นบ่อให้ดูนะครับเนี่ยครับ นี่ครับบ่อ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับกำลังอันนี้รู้สึกจะแตกยอดยาวกว่าเพื่อนละบางบางต้นก็กำลังเริ่มเริ่มปิๆนะครับกำลังประมาณนี้กำลังประมาณนี้นะครับ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุเรียนเล็กผมว่าอ่าเขายังไม่ต้องการอะไรมากครับ ยังไม่ต้องการปุ๋ยไม่ต้องการอะไรมากเท่าไหร่ ใส่นิดนิดหน่อยๆนะครับ ถ้าใบอย่างนี้ก็ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบครับ ให้เขาโตกว่านี้นิดนึงก็ดี ผมไม่รีบครับแล้วก็ใส่นิดนึง พอให้เขาได้รู้ <laughs> ได้ชิมนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปก็นั่นแหละครับ อ่านอกปุ๋ย ใบไหม้ประมาณนั้น แล้วก็ปลูกใหม่ นะครับ อันนี้ลอง ปลูกเล่นๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ตามแนวทางของเราเองครับผมโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ